ขี้มูกโป่งเลยนั่น
อัศวิน อัศวินอันนี้พ่นเนี่ยนะ ไม่ใช่ อ๋ออัศวินเขามานอน
พอร้องไห้แล้วมึงปลอบกันแล้วมันก็ไปจูบเขาไปจูบกอดเขาปลอบ มันไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นเหลี่ยมมัน
อ่า
เนี่ย
เหลี่ยมแบบไหนเหลี่ยมไหน
แกล้ง ให้สนมสมพอร้องไห้
อ่า
แล้วก็อยากไปกอดเขาเนี่ย ก็ออกขี่รถมา ก็ไปแวะบ้านเขาแล้วก็ไปกอดเขา ก็มึงแต่งงานวันไหนเนี่ย
แต่งงานอะไร แต่งหน้าเหรอ
แต่งงาน
แต่ง
มึงเคยคิดว่าจะอยากมีลูกไหม
กลัวไหมมึงฆ่ากูหรือเปล่าเนี่ยฮะกูถามดิ
สักกี่คน เคยคิดว่าจะอุ้มท้องไหม เดี๋ยวผมไปเคลียร์ไหมครับไม่เสร็จเคยไหม
อะไรของมึงเนี่ย
อยากมีเคยคิดจะท้องบ้างไหมอยากท้องอยากมีลูกแล้วคลอดออกมาอย่างเงี้ย
ไม่มี เนี่ย
กูรู้สึกดิฮะ ท้องเหรอ
อ้วน
โอเคนะ
โอเค